โอ้ไม่น่าจะมีโรงผลิตน้ำเมาเลยเนอะ ไม่เคยมีสาระอะไรในชีวิตเลย อ้าวคิดเป็นเขากัน <laughs> อ๋อนี่เนอะ เมาเนอะ ขอแค่มีงานทำมีเงินเดือนใช้เป็นพอครับ และผมก็ไม่เคยสนใจเรื่องความดีความชั่ว เพราะผมเป็นคนมากมายที่ทำดีไม่เห็นได้ดี คนทำไม่ดีกลับได้ดีมีถมไป ก็เราเห็นช่วงสั้นนะ อย่างนั้นนะจ๊ะก็คล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นนะช่วงสั้นๆเนี่ยนะจ๊ะ ดูช่วงยาวกว่านั้นดิจ๊ะ เรื่องนี้มันมีเหตุมีผลนี่นะ เราจะพูดเพียงแค่นี้ไม่ได้หรอก ในช่วงที่บุญเก่าส่งผล นี่นะจ๊ะ บาปยังไม่ได้ช่องแล้วก็ อะไรแล้วมันก็ดีหมดแหละ แม้ทำสิ่งไม่ดีนี่นะจ๊ะ เพราะบุญยังส่งผลอยู่ เวลาบาปส่งผลเนี่ย นี่นะ แม้ เรากำลังทำอะไรดีๆอยู่นี่นะจ๊ะ มันก็ยัง ไม่ดีเนี่ย นี่นะจ๊ะ เพราะว่าชีวิตนี้มีแต่บุญและบาปเท่านั้น ที่ครอบครองมนุษย์อยู่ มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาปเท่านั้นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรส่งผลก่อน ได้ช่องส่งผลก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นก่อน แต่ช่วงต่อไปนี่สิ ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้วนี่แล้วนี่นะจ๊ะ ทุกสิ่งที่เราทำแล้วมันติดตัวเราไปนี่ลูกเอ้ย เพราะนั้นเนี่ยมันยังไม่สำแดงเพราะบางอย่างนี่ วิบากกรรมมันเหมือนเป็นต้นกล้าอ่อนๆมันยังไม่ส่งผล แต่ที่ส่งผลมาปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีผลแล้วนี่นะจ๊ะ นี่ เพราะนั้นอย่าไปดูสั้นๆอย่างนั้นนะเพราะนี่อย่าไปเมานะลูกนะ นี่นะดูโนรากันแล้วกัน โนรา